3 อาหารกินแล้วน้ำตาลสูงขึ้นทันทีสวัสดีพฤติกรรมในการทานอาหารของเราทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจากอาหารแค่นั้นเองน้ำตาลก็ลดลงออก 3 ข้อเลยนะคะ ข้อ1นะคะคือนมเปรี้ยว หลายคนบอกเอาไม่รู้ว่ามันอร่อยอ่ะมันมีก็โยเกิร์ตเพราะว่าอย่าลืมนะคะ ในนมเปรี้ยวเนี่ย เขามีน้ำตาลเป็นส่วนผสมด้วยนะคะในนมเปรี้ยวเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำตาลถึง 10 กรัม ร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการน้ำตาลแค่ 24 กรัมนะต่อวันหนึ่งนะคะ 2 ก็จะเป็นผลไม้นะ บางคนก็เป็นคนที่ชอบผลไม้อยู่แล้วนะคะ เป็นของโปรดของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะผลไม้ มันมีทั้งผลไม้ที่มีรสหวานจัด และผลไม้ที่มีรสหวานน้อยนะคะ ผลไม้อะมีทั้งกากใยอาหารนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทุกตัวเลยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นพวกขนุน ทุเรียนเนี่ยลำไยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีน้ำตาลที่สูงมากนะคะ เปลี่ยนนะคะมาทานผลไม้ที่มีรสหวานน้อย และไม่มีกากใยอาหารใช่ไหมจะช่วยกวาดน้ำตาลให้ลดน้อยลง จะเป็นพวกที่ผลไม้ที่มีรสหวานน้อย ก็จะเป็นพวกชมพู่นะคะ แล้วก็ฝรั่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสาลี่นะคะ ทานได้เลยค่ะ พวกนี้จะมีน้ำตาลแต่น้ำตาลน้อย แต่ต้องทานให้พอเหมาะนะคะ และข้อ 3 นะคะ เบเกอรี่ของโปรดนะคะ ของใครหลาย ๆ คนเลย พวกเบเกอรี่ พวกขนมปังต่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแป้งทั้งนั้นเลย ถ้าคุณไม่ลดนะคะ ช่วงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยจะชามาก เวลาดูแลสุขภาพไม่อยากป่วยนะคะ เตียงโรงพยาบาลเป็นเตียงที่แพงที่สุดนะคะ